เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
เริ่มจาก
ตัดกรรไกรก่อนค่ะ
แล้วก็เทปูนลงไปนะคะ เทปูนลงไปในน้ำ ค่อยๆเท
นี่
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แล้ว
เดี๋ยวมันต้องให้ข้นๆลูก ไม่งั้นมันไม่เป็นผสมไม่ได้ อ่ะ คนไปก่อนหนึ่งรอบ
คนด้านนี้อ่ะ
ใช่ ใช้ช้อนอ่ะ คนไป
คนคนเบาๆเหรอ
คนไปเลยเบาๆ โอ้ เราใส่น้ำเยอะเกินไปหรือเปล่านะ อ่ะ ไม่เป็นไร เราก็ผสมลงไปอีก ถ้วยมันเล็กไป
เอ๊ะ
ปุ๊บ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  อ่ะ คนไปอีกค่ะ
พอแล้ว
คนไปอีก ปึ๊บ อ่ะ ใส่ลงไปต่อค่ะ
หมดแล้ว
อืม อืม ทำได้สองถุงสองรอบเลยนะ เนี่ยแม่คุณแม่ดูหน่อยนะ ว่ามันได้ยัง อืม คนอีกค่ะ อ่ะ คนให้มันแบบละลายให้เข้ากันนะคะ
คนให้แบะให้มันละลายไปเลยเหรอ
อืม ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันลูก เพราะแป้งบางอันเนี่ยได้ลองตักดูนี่ เราจะทดลองดูตักดูอย่างนี้นะคะ ตักอย่างนี้ อ๋อ เนี่ยมันยังเป็นแบบชิ้นๆอยู่ใช่ไหม เราก็คนอีก
ถ้ามันยังเป็นชิ้นๆอยู่ต้องคน
อ่ะหนูคน อืม คนแล้วเดี๋ยวเราจะมาเทใส่อะไร เบาๆค่ะ เบาๆหกแล้วค่ะ หกแล้วค่ะ
คนไหนคะ
หกตรงนี้ค่ะ อ่ะ เร็วๆคนต่อค่ะ
คนอย่างนี้เหรอ
ไม่มาคนให้ค่ะ อืม เดี๋ยวเราจะเทใส่แม่พิมพ์
และเดี๋ยวว่าก็ก็ต้องตัดอันนี้ด้วยนะคะ
อืม ตอนหลังเลย ตอนสุดท้ายเลย
แม่เมื่อไหร่จะจุ่มสีอ่ะ
โอ้ ต้องให้แห้งก่อนค่ะ ยังไม่จุ่มค่ะ
เอ้ยกระเด็นแล้ว
อืม อ่ะ เริ่มเข้ากันแล้วนะคะ ก็จะเทใส่อันนี้เลย
แม่หกอ่ะ
อ่า อ่า ใช้กระดาษชู่เช็ด อ่ะ นี่นะคะ เราก็จะเทใส่แม่พิมพ์ แม่พิมพ์ไดโนเสาร์ อ้าว ปุ๊บ อันนี้ถุงแรกนะ ดูดิว่าจะได้กี่อัน ปึ๊บ นี่ แล้วก็เทตามช่องแม่พิมพ์ ไดโนเสาร์มีกี่ตัวนับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ติดตัว
ตัว อืม ปึ๊บ อ่ะ เราก็เขี่ยให้มันไปหาง พอละ ว่ามันครบหรือยัง ว่ามันเข้าไปทุกร่องทุกซอกทุกมุมเรียบร้อย
แม่แล้วสีต้องใช้ไหม
คะ
ต้องใช้ไหม
ยังไม่ต้องใช้ค่ะ สีต้องใช้ตอนหลังเลยนะคะ เติมอีกนิดนึง ให้มันแบบแน่นๆ เนื้อมันแน่นๆ แล้วเราก็ต้องไปตากแดดทิ้งไว้สักพักหนึ่งเลยอ่ะ จนกว่ามันจะแห้งแข็งตัวนะคะ โอเค ยังเหลืออยู่เลย เราอาจจะใส่น้ำเยอะเกินไป เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามันจะแข็งได้แบบที่เราต้องการไหม เดี๋ยวมาใหม่